ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับ นี่ก็เป็นพานท้ายไม้สักนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ เคลือบสีอ่อน สีธรรมชาติเลยนะครับ ใส่ชุด cz เสื้อ ยี่สิบห้า มิล ลำ สิบหก มิลนะครับ เดินร่องให้พร้อมใส่ครับ พร้อมแกะลายหน้าหลัง ครอบไกอาลูครอบแม็กสีดำ อันนี้ก็เป็นทรง cz สแตนดาร์ดนะครับ ทรงที่ลูกค้าเลือกมา เหมือนกันทั้งสองตัวเลยนะครับ เสื้อ ยี่สิบห้า มิล ลำ สิบหก มิล โอเคครับ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอนะครับ กดลิงก์และทักเข้ามาได้เลยครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากครับ ทรงกำคอทรงมือสอดนะครับ รับทำหมดนะครับ สี่ห้าสอง สี่ห้าห้า สี่ห้าเจ็ด นะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปครับ
Niggas in my grill tryna phase me.